สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็มีรถนำเสนอหนึ่งคันนะครับ คูโบต้า เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับคันนี้ อุปกรณ์ สาม ชิ้นนะครับ ตัวรถไปดันผาน หก แล้วก็โรตารี่นะครับ คันนี้ราคาก่อนปรับสภาพ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่ชมรอบคัน ยางดีทั้งสี่เส้นนะครับคันนี้ เดี๋ยวลองรีวิวการทำงานให้ดู อ่าตัวนี้สวิตช์กุญแจเสียนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ทำ จิ้มไดนะครับ เครื่องดีสตาร์ทติดง่ายนะครับ อ่าดันหน้าขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ ไฮดรอลิกเร็ว หางหลังก็ขึ้นปกตินะครับ อืม อืม ครับไม่ไม่กระตุกนะครับ รุ่นนี้เป็นรถเครื่องยนต์ สี่สูบ แปด เกียร์เดินหน้า สี่ เกียร์ถอยหลังนะครับ ถอยอืด โฟวินทำงานปกตินะครับ โรตารี่ไม่สวยจะใช้งานได้นะครับ ฝาหลังไม่ค่อยสวย โครงดีอยู่นะครับ รุ่นนี้ใช้ดีใช้ทนนะครับ อึดถึกทนนะครับ รุ่น เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับ ผลิตในญี่ปุ่นนะครับคันนี้ เล่มทะเบียนปีห้าศูนย์นะครับคันนี้เล่มทะเบียนพร้อม แรงดีๆเลยใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นะครับคันนี้ ยางหลังอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหน้าก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางดีทั้งสี่เส้นนะครับ เนื้อยางก็ยังดีอยู่นะครับ ราคาสามชิ้น สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะครับ โรตารี่ใช้งานได้ปกตินะครับ รั่วซึมมีเป็นปกติ <laughs> ฝาหลังแตกนะครับฝาหลังนี่อ่ามีนะครับของใหม่ก็มีนะครับที่ที่ร้านก็มีขายให้นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณสัก สามพันห้าร้อย นะครับสำหรับรุ่นนี้ฝาหลัง เดี๋ยวไปชมเครื่องยนต์ดูนะครับไปปั่นโรตารี่อีกสักรอบนึง เดี๋ยวมาชมรอบคันกับดูเครื่องยนต์นะครับ ยางหลังดีนะครับสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โรตารี่ฝาก็มีฝาตัวนี้ของใหม่มีนะครับ ของใหม่มีโครงดีนะครับ ฟันอยู่เต็มนะครับ หางไม่กระตุกนะครับ น้ำมันแค่ซึมๆยังไม่มีหยดมานะครับ เครื่องยนต์ก็ พอได้นะครับในระดับหนึ่ง ก็จะมีซีลล้อหน้าเนี่ยนะครับรั่วเป็นหลัก ส่วนอื่นก็ มีซึมไม่หยดย้อย ยาง <laughs> ผมยังไม่ได้ ยางหน้าอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หม้อน้ำปกตินะครับ กระทะล้อดีนะครับ ล้อลูกปืนแน่นอยู่นะครับ โฟวินก็พอใช้ได้นะครับลูกหมากนิดนึงนะครับ ใช้งานได้ เลยนะครับไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับมันเป็นนิดเดียว ด้านนี้ลูกปืน ล้อหลวมหน่อยหนึ่งนะครับ กับ ลูกหมากข้างนี้แน่นอยู่นะครับ กระบอกอ่าใบมีดหน้ามีรั่วซึมบ้างนะครับ ตัวเครื่องดีไม่มีแตกร้าวนะครับ ข้างล่างก็ ยังไม่เก็บสภาพก็มีซึมๆบ้างแต่ว่าไม่หยดนะครับไม่มีหยด ลงมาให้เห็นนะครับกระทะ ยางดีนะครับไม่ แตกไม่ร้าวหางไม่กระตุกนะครับไม่ตก ไฮดรอลิกหน้ายกก็ไม่ตกนะครับ สนใจอุปกรณ์สามชิ้นผานหกอีกตัวหนึ่งนะครับยี่ห้อ เค เค นะครับติดตัวรถมากับรถ ผานมีเหล็กผุไอใบดันมีเหล็กผุบ้างนะครับ สนใจนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ อ่า เอ็ม ห้าพัน เอส ยู ราคาอุปกรณ์สามชิ้น ใบดันผานหกแล้วก็โรตารี่นะครับ อ่าราคาก่อนปรับสภาพ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ อ่า ฝากเบอร์โทรทิ้งท้ายอีกทีนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ดูรถทดลองขับได้ที่ร้านเลยนะครับ อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ